สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้กะมาเลาะแถว น้ำโขงแหละนครพนมเหรอคะ ลานนครพนมนาคาวสัต มาเที่ยวริมโขง สวัสดีปีฉลูวสัน โอ้ พ่นน้ำแล้ว พญาพญานาคาพ่นน้ำแล้ว โอ้มื้อนี้ได้มีโอกาสมา เพิ่นว่ามีคนหนึ่งเพิ่นมาขอโชคขอลาภนะเพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า สาธุเด้อ มาเที่ยวเยี่ยมชมได้มีโอกาสมาแวะ มาชม ปู่อนันตนาคราช พ่นน้ำใส่ชุ่มเย็นแล้วเนาะโอ้โหดิ ชุ่มเย็นแล้ว นครพนม พญาศรี สันต นาคราช
พญาศรีสัตตนาคราช
พญาศรีสันตนาคราช ให้พ่นน้ำแล้วลงไปใส่ ไปช่องมึงได้บ่ ไปหับเอาละแม่หาเอาน้ำละแม่ หาถือรางวัลที่หนึ่งไอ้ไหนซะ ไปโตเอาน้ำมันน่ะ โอ้อยู่ทางใต้มี มีน้ำโอ้ พ่นลงไปหัน เดี๋ยวเออ น้ำลงไปหัน กระจายลงไปนั้น โอ้ ขอโชคขอลาภขอพรพิเศษ ขออายุมั่นขวัญยืนขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ขอให้มีโชค ประสงค์อย่างยิ่งคือรางวัลที่หนึ่ง ถ้าลูกถูกลูกจะมา อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามาเทื่อแรกครั้งนี้มาเทื่อแรก ขอพรได้เลย ขอให้ชุ่มเย็นคือน้ำนี่เด้อ ชีวิตก็ให้ชุ่มเย็น สดชื่นสดใสคือสายน้ำนี่ละ หน้าที่การงานก็ให้สดใสสดชื่นคือสายน้ำ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขทุกคืนทุกวัน หน้าที่การงาน ขอให้ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวง พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นพยันตรายทั้งปวง ขอให้ครอบครัวของลูกมีความสุขด้วยเถิด ขอให้เขาฝันลูกเด้อ ถ้ามีหยังก็ให้เขาฝัน อยากให้เอ็นหยังอยากแบบใดอยากบอกแบบใดก็ให้เขาฝันเด้อ อันนี้ที่ว่าคอยเนี่ยเพราะว่าใส่ใส่หน้ากากค่ะ ให้มีสุขมีลาภเด้อ ให้กิจการงานก้าวหน้าตลอดไป พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นอันตราย อันตรายทั้งปวงให้ชุ่มเย็นเหมือนน้ำสายน้ำ อันนี้จะเป็นฝั่งลาวค่ะ ภูเขาสวยๆโอ้มื้อนี้ ลมฟ้าอากาศดีมากเลย บรรยากาศคักขนาดเลย ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ พบพ้อกันใหม่ค่ะ ถ้าถึงรางวัลก็จะได้มาอีกค่ะ จะได้เจอกันอีกค่ะ ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้าท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย